เหี้ย
ไม่รู้กูจะลงวงฟ้าเลยอ่ะกูหัวร้อนจริงอะ โอ้ย มันจะน่าเบื่อตรงนี้แหละน่าเบื่อตรงที่กูตายไวๆเนี่ยอย่าแปลกใจ งอนะ มึงเอาให้สุดนะตอนนี้ จะแพ้อะไรกันนะ เออ จัดมาดิ หายไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วกูได้กระเป๋าแล้วได้กระเป๋าสอง อุ้ยเห็นเกาะใช่ป่ะ
อุ้ยเพื่อนกูมีผู้ชายเพื่อนเพื่อนของเพื่อน
โมโหจริงอะ ใครยิงมึงวะเพื่อน
นี่ยิงกูในบ้านในบ้านในบ้านกู
เดี๋ยวแป๊บนึง มึงนี่คนยิงกันอยู่ดีๆมึงชอบเสือกใช่ป่ะอยู่ไหนมึงอ่ะ
ตรงนี้โต้ตอบได้
เนี่ยในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ยในพวกเนี่ย
ของอยู่นี่
มา หัวร้อนจริงเลย ไปแต่นี่บอกตรงกูลง2-4ด้วยนะไม่ใช่อะไรหัวร้อน
Double kill.
หัวร้อนไปสุดๆอ่ะ แล้วประเด็นคือไม่เอาแล้วด้วยปืนเนี่ยเอาปืนนี้แหละ สกลสกากูไม่เอาแล้วกูจะเอาปืนนี้แหละ สกงสเกสกากูไม่เอาละ พออันนี้กูลง2-4ใช่ป่ะ
ใช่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 
นู่นตัวหนึ่ง มึงเตรียมตัวตาย
มันใช่ไหม สวยสวยสวย มาข้างหน้า
เพื่อนมันไปชุบแล้วเพื่อนมันไปชุบแล้ว
Triple kill.
นี่ หมอนี่เสือกไม่รู้เรื่อง
จากข้างหลังโดนข้างหลังมาเพื่อนหลังเข้า
เพื่อนมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อตัวนั้นตายแล้วใช่ปะ
ไป
ตัวใกล้ตายแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
งั้นก็เหลือแค่มึงแล้วนะไอ้หนู โอ้ยเสียงปืนหวานเจี๊ยบเลย
คิวคูลดาวน์อยู่
เพื่อนมาช่วยกูหน่อย
ไป
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย ยิงกับตัวนั้นเลยมึงอ่ะ
มันไปไหนไม่รู้ได้ตัวนั้นนะ
มึงมา เพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
ไม่ไหนไม่ไหนไม่ไหน
ตอนนี้โมโหจริงนะโมโหเลยไม่ลงละ4-4อ่ะลง2-4แม่งเลย
อยู่ไหนวะเพื่อน
ในบ้านเลยในบ้านเลย ดาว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 ชาร์จเลยเพื่อนมันมีอยู่ซ้ายมือ
Quadra kill.
มันกดยอมแพ้แล้ว เฮ้ยกล่องยาใหญ่นี่มาขอกล่องนี้แล้วกัน
เนี่ยทิ้งไว้
แม่งลงแต่ละตาร้อยวันพังเรื่องจริง เจออะไรก็ไม่รู้ ข้างหน้ามีที่ ล่าทั่วแมปเลยล่าอย่างเดียว โอ้เฮ้ยไม่โดนเลย โอ้โหหัวกูโยกเลย กูตาย นี่นะครับไม่ควรเลียนแบบนะครับแบบนี้ มึงถอยไปชุบกูได้นี่ดีเลยมัน
กูถอยอยู่แล้วเพื่อน
วิ่งตามรถนะวิ่งตามรถวิ่งตามรถ เฮ้ยมันปาระเบิดมาหามึงนี่หว่า เดี๋ยวโอ้ยซุปเปอร์ครา เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับ ที่ไม่คิดคือ <laughs> พี่แค่ วอร์มนิดนึงข้างหน้ามึงมีตัว อ้อมซ้ายไปอ้อมซ้ายไปวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย ระเบิด มึงไปชาร์จมึงก็ตาย บาด เออนั่นแหละหยุดซ้ำเลย
Double kill.
เออนั่นแหละสัตว์แม่งกูตายอยู่ทั้งวันเนี่ยวันเนี้ยบอกตรงกูไม่ได้ทำอะไร ทั้งวันเนี่ย
อ้าว ไอ้เชี่ยบันไดไม่มี
นี่ไง กูเอาเล่นทั้งวันนี้กูตายอยู่ทั้งวันเนี่ย กูทำให้หมดละ นั่นน่ะกูเพิ่งลงมา โอ้เว้ยเพิ่งลงมาก็มีคนสองฝั่งเลย โอ้เว้ยชีวิตทำไมโชคร้ายขนาดนี้วะ
ไอ้เหี้ย เป็นการโดนตีนขาวเลยว่ะเพื่อน
เขายิงกูแล้วเนี่ย ไหนมีเหี้ยอะไรเลยเอาเลยยิงเลยเอายิง ยิงเลยเหี้ยกูตายก็ได้เอายิง ไม่ยิงกูต่อวะ
กลัวมึงกลัวมึงกลัวมึง
อาจจะยิงต่อซะหน่อย มึงวิ่งมากูหน่อย
เฮ้ยมึงเจ๊กูไปไงเพื่อนกูเจอตัว
บ่ายสามเราก็ลงไลน์แล้ว ในกรณีนี้เพื่อนเราดาวนะเราก็ควรที่จะ
ไอ้เหี้ย
ในกรณีที่เพื่อนเราดาวอย่างนี้คือเราควรที่จะเล่นชิวๆวิ่งไปธรรมดาธรรมดานะกรณี อันนี้คือเราเรียก4-2นะ อันนี้คือ4อันนี้คือลง4-2ไม่ใช่2-4นะ อันนี้ลง2-4เลยตายเยอะเกินโมโหเอาตรงโมโหมาก ตายเยอะเกิน ดูอยู่นี่แหละ ดูอยู่วนไปวนมาอยู่เนี่ย
ไปเปิดตาล่านะที่เพื่อนเปิดเมื่อกี้ ในตู้
แม่มันโดนล่านั่นอ่ะ
ก็ใช่ไงแต่เพื่อนมึงจะเกิดถ้ามึงอยู่ครบอะ เข้าใจไหม
ฮะ
ถ้ามึงอยู่ครบอะเพื่อนมึงจะเกิดเว้ย
มึงว่ากูอยู่ครบไหม
ครบ ระดับมึงแล้ว
อันนี้ลง2 4บอกตรงเล่นอยู่วันทั้งวันอ่ะตายอยู่ทั้งวันที่หนึ่งยังไม่ได้สักตาเลยวันเนี้ยลดแรงจากไอ้3,000 3,700อ่ะ3,700 3,800อ่ะ จะเหลือเนี่ย3,400แล้วเนี่ย จะเหลือแค่ดาวเดียวแล้วไม่นานเนี่ย
ไม่มี
ในกรณีนี้มีตัววิ่งมาฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะเห็นไหมครับ แล้วก็ควรมาเอาตัวนี้ก่อนครับ นี่นะครับกรณีนี้คือต่อไปนะครับ ในเมื่อเราตายอย่างนี้เยอะๆใช่ไหมครับนี่ครับเราก็ควรกดออกมาอย่างนี้นะครับ กรณีที่เราตายเยอะๆอย่างนี้ ตายเยอะเล่นทั้งวันแล้วก็ไม่ได้ที่หนึ่งว่าไม่ต้องแปลกใจนะครับ นี่กดปากออกมาอย่างนี้นะครับปัดเกมออกมาเลย ปากออกมาแล้วก็นี่ครับ นี่ลบทิ้งเลยครับไม่ต้องแปลกใจแล้วก็ปิด stream เลยนะครับ